เสียงผู้บรรยาย จากบ้านนาป่าปากเมืองอังครอหญิงหนึ่งนามพระพันตปราดหรือชมพู่ที่โลกยอมรับ สาวป่าปากจากท้องนานคอนพนม ฝันบ่จมเดินดินขึ้นฟ้าดังลม ตั้งแต่น้อยจอบลูกยางจนปวดตมบ่ได้รวยแต่หัวใจบ่เคยทม จากโรงเรียนกีฬาฝึกหนักจนเป็นเทพ เซตแมนคือเลคำว่าพลาดคือเสเด็จคนอีสานบ่มีว่าเว้น ลงสนามชมพู่คือไฟเพลินคลอนนั่นเกิดปราด เธอเซจนโลกจอง ชมพู่ยืนตรงใจยิงคือท้องลูกยางเซตไปคนไทยร้อง บอกแค่ M V P เธอคือยอดฮีโร่ของชาติไทย วัดคีปรีทีมฝรั่งยังต้องชม คนไทยบ้านเฮาทำฝรั่งบอกกล้าดมล้านแอสซิสไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่มันคือฝีมือจริงบ่แม่นฟลุกเด็ดเด็ด เซยังเทพใครก็ต้องเกรงนั่นแม่ไม่มวยไทยแต่เซตบอลบ่เบงรางวัลราชการยังยอกให้เป็นเกียรติยิ่งไทยคนนี้คือแบบเรียนชีวิตพร้อมพานเกิดปราดเธอเซจนโลกจอง ชมพู่ยืนตรงใจยิงคือท้องลูกยางเซตไปคนไทยร้อง บอกแค่ M V P เธอคือยอดฮีโร่ของชาติไทย เซตไทย ชื่อชมพู่มือมันคือดาวตกบ่มีผู้ใดสู้ จากนครพนม สู่อเมริกา ผู้หญิงคนนี้คือแรงศรัทธาบ่ใช่แค่กีฬาแต่มันคือศิลป์เธอวาดเส้นชนะด้วยใจแห่งแผ่นดิน เด็กอีสานเห็นและใจมันทวินว่าเฮาก็บินได้ถ้าใจบ่สิ้นชมพู่บ่แม่นดาราแต่ฮอดฟ้า ชื่อเพราะพันนี้ขอลาด้วยเสียงปรบมือให้
From Papak village, in the fields of Nakhon Phanom, a woman named Pornpun Guedpard, or Chompoo, the name the world now knows.
From the farmlands of Nakhon Phanom, she came, no silver spoon, but a fire no rain could tame. Since she was young, chasing the game, volleyball dreams, she rose in flame. สาวปากจากท้องนานครพนม ฝันบ่จมเดินดินขึ้นฟ้าดังลม ตั้งแต่น้อยจับลูกยางจนปัวต้มบ่ได้รวยแต่หัวใจบ่เคยถอยถม Training sports school, turn skills to gold, a setter with vision, brave and bold. From Isan pride to Thailand crest, Chompoo stands tall, she's among the best. จากโรงเรียนกีฬาฝึกหนักจนเป็นเทพเซตแมนคือเลคำว่าพลาคือเซตเด่นคนอีสานบ่มีเว้าเว้นลงสนามแล้วชมพู่คือไฟเพลิง
Pornpun Guedpard, she says, The world stares, say Chompoo stands strong, heart pure, soul red. Every pass she makes, Thailand cheers, not just M V P. She's a hero beyond compare.
พรพรรณเกิดปราชญ์เธอเซตจนโลกจ้องชมพู่ยืนเติงใจยิ่งคือทอง ลูกยางเสร็จไป คนไทยร้องบอกแค่ M V P เธอคือยอดฮีโร่ของชาติไทย
พรพรรณเกิดปราชญ์เธอเสร็จจนโลกจองชมพู่ยืนตรงใจยิ่งคือทอง ลูกยางเสร็จไปคนไทยร้องบอกแค่ M V P เธอคือยอดฮีโร่กับพร
Valkyrie called her into their core. Thai power made elite teams roar. Thousands of assists, that's no luck. Her hands speak truth, precision stuck. Valkyries ทีมฝรั่งยังต้องชมคนไทยบ้านเฮาทำฝรั่งบอกกล้าชนลานในซิตไม่ใช่แค่ตัวเล็ก แต่มันคือฝีมือจริงบ่แม่นฟลุกเด็กๆ The Queen on court, humble at heart, no need to boast. She lets the play start. Royal honors pinned on her name. She's not just winning, she changed the game. เซตอย่างเทพใครก็ต้องเกรงดังไม่ไม้มวยไทยแต่เซตบอลบ่เบ่งรางวัลราชการยังอยากให้เป็นเกียรติไทยคนนี้คือแบบเรียนชีวิต
Pornpun Guedpard, she says. The world stares, say Chompoo stands strong, heart pure, soul rare. Every pass she makes, Thailand cheers, not just M V P. She's a hero beyond compare.
พรพรรณเกิดปราชญ์เธอเซตจนโลกจ้องชมพู่ยืนตรงใจยิ่งคือทอง ลูกยางเซตไป คนไทยร้องว่าแค่ M V P เธอคือยอดฮีโร่ของชาติไทย
พรพรรณเกิดเราเธอเสกจนโลกจองชมพู่ยืนทองเธอเองเธอทอง ลูกยาวเสกไหลคนไทยร้องบอกแค่ M V P เธอคือยอดฮีโร่ของชาติไทย
Set of Thailand. They call it Chompoo. Lightning hands. No one can do what she do. From rice fields to U S arena light, this woman is pure Thai pride. It's more than sport, it's art in the zone. She draws her dreams on the court alone. Kids from Isan see hope in her win. Proof that with heart we all can begin. บ่ใช่แค่กีฬาแต่มันคือศิลป์เธอวาดเส้นชนะด้วยใจของแผ่นดิน เด็กอีสานเห็นแล้วใจมันทวิน ว่าฮูเขาบินได้ถ้าใจบ่สิ้น She's no celeb, she's something divine. The name Pornpun will forever shine. And now we salute with roaring sound to Chompoo, the legend whose light knows no bounds. เซตเตอร์ไทยชื่อชมพู่มือมันคือดาวตบบ่มีผู้ใดสู้ จากนครพนมสู่อเมริกา ผู้หญิงคนนี้คือแรงศรัทธาชมพู่บ่แม่นดาราแต่ฮอดฟ้า เชื่อพรพรรณนี้ขอลา ด้วยเสียงปรบมือเฮา
เสียงผู้บรรยาย
จากบ้านนาป่าปากเมืองนครพนม อีกหนึ่งนามพรพรรณเกิดปราชญ์คือชมพู่ที่โลกยอมรับ
สาวป่าปากจากทุ่งนานครพนม ฝันบ่จมเดินดินขึ้นฟ้าดังลม ตั้งแต่น้อยจอบลูกยางจนปวดตอม บ่ได้รวยแต่หัวใจบ่เคยถอยถม จากโรงเรียนกีฬาฝึกหนักจนเป็นเทพ เซตแม่นคือเลขคำว่าพลาดคือเซตเดชคนอีสานบ่มีเว้าเล่นลงสนามแล้วชมพู คือไฟเพลิง พรพันเกิดปราดเธอเสจนโลกจองออชมพู่ยืนตรงใจยิงคือทอง ลูกยางเสดไป คนไทยร้อง บอกแค่ เอ็ม วี พี เธอคือยอดที่รักของ ชาติไทย วันคีรีทีมฝรั่งยังต้องชม คนไทยบ้านเฮาทำฝรั่งบอกกล้าชน ล้านแอสสิบ ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือฝีมือจริงบ่แม่นฟลุกลูกเด็กเด็กเซตอย่างเทพ ใครก็ต้องเกรง ดังแม่ไม้มวยไทยแต่เซตบ่ลืมบ่แบ่งรางวัลราชการยังยกให้เป็นเกียรติหญิงไทยคนนี้คือแบบเรียนชีวิตพรพันเกิดปาดเธอเสจนโลกจองหมอชมพู่ยืนตรงใจยิงคือทอง ลูกยางเซตไป คนไทยร้อง บอกแค่ เอ็ม วี พี เธอคือยอดฮีโร่ของชาติไทย เซตเตอร์ไทย ชื่อชมพู่ มือแมนคือดาวตก บ่มีผู้ใดสู้ จากนครพนม สู่อเมริกา ผู้หญิงคนนี้ คือแรงศรัทธา บ่ใช่แค่กีฬา แต่มันคือศิลป์เธอวาดเส้นชนดด้วยใจแห่งแผ่นดิน เด็กอีสานเห็นแล้วใจมันชื่นยิน ว่าเฮาก็บินได้ ถ้าใจบ่สิ้น ชมพู่ บ่แม่นดาราแต่ฮอดฟ้า ชื่อพรพันธ์นี้ขอลา ด้วยเสียงปรบมือเฮา
I have to say only thank you so much, guys. I love you. I love Valkyrie teams. And also I love I, I love you guys too. I love all fans coming to support us, whatever. And this, I don't think only me got it. I appreciate to give to you guys too. Thank you so much.